โอเคก็เดี๋ยวผมจะสรุปตามความเข้าใจของตัวเองคร่าวๆก่อน หลังจากนั้นผมจะเอาข้อสรุปหรือบทวิเคราะห์ของผู้เล่นคนอื่นๆมาอธิบายให้ฟังร่วมด้วยนะครับ ก็สำหรับผมนะ เนื้อเรื่องของเกมนี้คิดว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่มันเกิดอะไรขึ้นบางอย่างกับโลกหรือเปล่า เพราะว่าจากที่เราก่อนเราจะเข้าไปในศูนย์วิจัยแห่งนี้เราจะเห็นว่า มีสถานที่รกร้างซากปรักหักพังซากอาคารที่ไม่มีคนอยู่เลยนะครับ นั่นแหละ ก็ส่วนตัวเราเองเนี่ยก็เป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งที่ใส่เสื้อสีแดงนะที่เราเรียกเป็นตัวละครเอกมาตลอดทั้งเรื่อง ตัวเราเนี่ยกำลังเดินทางเข้าไปหาอะไรบางอย่าง ในโรงงาน หรือสถานวิจัยแห่งนี้ หรือเพียงแค่เราต้องการจะหนีออกมาต่างหาก แล้วเหมือนกับว่าที่นี่ก็กำลังจะทำการทดลองอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการควบคุมหุ่นหรือมนุษย์หรืออะไรทำนองนี้แหละ อาจจะมีจุดประสงค์บางอย่าง เพราะว่ามนุษย์สูญพันธุ์จนหมดแล้วหรือเปล่านะครับ ก็เลยสร้างหุ่นมาเพื่อที่จะใช้ ประโยชน์อะไรจากมัน หรือเปล่า อันนี้เป็นการวิเคราะห์ของผมนะ สุดท้ายตัวเราเองก็เพียงต้องการแค่จะออกไปจากสถานที่แห่งนี้ แต่ก็ได้ถลำลึกเข้ามาเรื่อยๆ จนเจอกับก้อนเนื้อก้อนหนึ่ง นะครับ ก้อนเนื้อขนาดใหญ่ที่สุดท้ายแล้วมันจะดูดกลืนกินเราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมัน อาจเป็นไปได้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนในองค์กรเนี่ยสร้างเพื่อใช้ควบคุมหุ่นตัวอื่น หรืออาจทำการทดลอง มันแล้วผิดพลาดอย่างไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าผมมองว่าไอ้สิ่งนี้มันอาจเป็นแกนสมองหลักในการควบคุมหุ่นตัวอื่นๆมากกว่าการที่จะใช้เพียงแค่เครื่องที่มันจูนเข้าหัวแล้วก็ควบคุมนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ ทำไมไอ้แดงเนี้ยถึง ได้เลือกที่จะช่วยปลดพันธนาการไอ้ก้อนเนื้อแทนที่จะแอบย่องแล้วก็หนีไปซะตอนที่ยังมีโอกาสจากข้อมูลของคนอื่นๆที่วิเคราะห์กันนะครับ อันนี้ผมกำลังพูดถึงข้อมูลที่ผู้เล่นคนอื่นเขาพูดกัน เขาบอกว่าไอ้แดงของเราเนี่ยแท้จริงแล้วอาจจะเป็นหนึ่งในหุ่นทั้งหมดที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเช่นกัน ไม่ใช่คนนะครับ แล้วหุ่นทุกตัวเนี่ยมันจะต้องมีการควบคุมโดยใช้เครื่องควบคุมที่สวมหัวใช่ไหม ไอ้แดงของเราเนี่ยอาจจะโดนก้อนเนื้อที่เป็นเหมือนแกนหลักของสมองเนี่ยควบคุมมาตั้งแต่แรกแล้ว นะครับ ที่เราเล่นมาตั้งแต่แรกอาจจะไม่ใช่ความคิดจิตใจของไอ้แดงจริงๆ นะครับ จุดประสงค์หลักของไอ้แดงเนี้ยอาจจะไม่ได้ตั้งใจหนีตั้งแต่แรก แต่เพื่อเป็นการมาช่วยก้อนเนื้อนั่น จึงได้เกิดเป็นการผจญภัยทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั่นเอง นะครับ จากนั้นเมื่อเราพูดถึงนางเงือกหรือผีพายตัวที่มันพยายามที่จะไล่จับเรามาตลอด จากการสันนิษฐานเนี่ย เธอคนนี้อาจจะเป็นตัวหมากสำคัญอีกหนึ่งตัวที่ถูกก้อนเนื้อก้อนนี้ควบคุม เพื่อที่จะทำภารกิจให้ลุล่วง โดยการมอบพลังในการหายใจใต้น้ำให้กับไอ้แดง และนั่นอาจเป็นเหตุผลหลักว่าทำไมเขาถึงพยายามไล่จับเราตลอดนะครับ อีกหนึ่งข้อสันนิษฐานที่ผมได้มาจากผู้เล่นคนอื่นๆนะ คือเจ้าก้อนเนื้อยักษ์เนี่ย มันอาจจะโดนควบคุมจากนักวิทยาศาสตร์อีกที มันอะเข้าใจว่ามันอะโดนจับมาทดลอง แต่ว่ามันมีความคิดแล้วมันก็จะควบคุมไอ้แดงให้มาช่วยมัน แต่ความจริงแล้วนะครับ จากการวิเคราะห์คนอื่นเขาเข้าใจว่าไอ้ก้อนเนื้อยักษ์เนี่ยมันโดนควบคุมอีกทีหนึ่งจากนักวิทยาศาสตร์ ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วในเกมนี้มันจะมีอีกฉากจบลับหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในเกมนะครับ แล้วก็เออผมคงไม่ไปเล่นให้ดูซ้ำอีกรอบแล้วละกัน แต่ว่าผมจะพยายามถ้าสมมติว่ามีรูปหรือมีคลิปอะไรที่ผมเอามาใส่ได้ผมจะเอามาใส่ให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งไอฉากจบที่ผมไปดูมาเนี่ย มันเป็นฉากลับที่จะเกิดขึ้นได้จากการที่เราต้องไปไล่เก็บไอ้ลูกบอลที่เราพยายามดึงสายมันออก ซึ่งในการเล่นของเราเรารู้สึกจะดึงไปแค่ สองถึงสาม ลูกเองมั้ง แต่ว่าเราต้องไปดึงให้ครบทุกอัน ซึ่งผมไม่รู้ว่ามีกี่ลูก หลังจากที่เราดึงสายมันออกครบทุกอันแล้ว เพราะว่าจากที่เราสังเกตเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่เราดึงมันตลอด มันเป็นการเหมือนดึงสายดึงปลั๊กออกอะ่ะ มันน่าจะเป็นการ เอ่อ เหมือนแผงควบคุมอะไรสักอย่าง ถ้าเราดึงครบทุกอัน แล้วเรากลับมาที่ เอ่อ ไร่ข้าวโพดนะครับ มันจะมีประตูลับใต้ดินโผล่ตรงไร่ข้าวโพด พอเราลงไปแล้วเดินไปจนสุดทางเราเจอกับแกนพลังงานบางอย่างที่มีสายเหมือนกัน ซึ่งถ้าเราเกิดดึงมันออก ทุกอย่างจะดับ รวมถึงตัวไอ้แดงก็จะถูกเหมือนกับแบบตัดการควบคุมออกไป แดงจะอยู่ๆก็นั่งนิ่งสับประงบ แล้วก็ไม่สามารถขยับได้อีกเลยเหมือนหุ่นตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย การดึงลูกบอลการดึงแผงควบคุมเนี่ย มันไม่ใช่การควบคุมของหุ่น แต่มันเป็นการควบคุมของก้อนเนื้อที่ควบคุมไอ้แดงอีกทีหนึ่งทุกคนเข้าใจไหม ผมว่าเนี่ยจะเป็นการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ขององค์กรนี้ เพื่อที่จะค้นคว้าศึกษาความคิดของสิ่งประดิษฐ์ที่พวกเขาคิดออกมา ก็คือไอ้ก้อนเนื้อเนี่ยว่าถ้าเกิดมันหลุดเป็นอิสระมันหนีออกไปได้เนี่ย มันจะมีความคิดยังไงต่อ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ว่าอยากให้สังเกตตอนที่เราตกลงมาในห้องห้องหนึ่งที่เป็นเหมือนโมเดลจำลองภูเขาแล้วก็ป่าแล้วก็ทะเลนะครับ ลองดูดีๆนะ อ่า ใช่แล้วครับ สิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ย มันคุ้นๆไหม มันเหมือนจุดเดียวกันกับฉากจบที่เราไปจบและไปนอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนั้น ซึ่งนั่นก็จะอธิบายได้ว่าทำไมเราถึงไปนอนตรงนั้น ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในแผนขององค์กรนี้ตั้งแต่แรกทั้งหมด ทำไมเราถึงไปจบตรงนั้น มันเป็นการวางแผนทั้งหมดอยู่แล้วว่าสุดท้ายเราต้องไปจบตรงนั้นนะครับ เพราะเหตุผลใดอันนี้ยังไม่ทราบ และนั่นอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่จะอธิบายว่าทำไมฉากหนึ่งในเกมถึงมีคนในองค์กรที่เป็นเหมือนคนงานพยายามที่จะช่วยเราให้หลุดออกมาจำได้ไหมทุกคนจำได้ใช่ไหมที่มันที่เราต้องโยนเครื่องที่มันพุ่งขึ้นไปข้างบนน่ะเพื่อไปเปิดประตูทำไมคนงานคนนั้นถึงได้เลือกที่จะช่วยเรานะครับนี่น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่จะอธิบายได้ว่า ทุกอย่างมันเป็นแผนขององค์กรนี้ตั้งแต่แรกนั่นเอง ถ้ามันไม่ช่วยเรา จุดจบหรือฉากสุดท้ายของเราก็อาจจะไม่ไปจบณตรงนั้นตามที่ พวกคนในองค์กรวางแผนไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสรุปและข้อสันนิษฐานของผม รวมถึงการเอาบทวิเคราะห์ของผู้เล่นคนอื่นๆ มาอธิบายให้ฟังนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ ติดตามไอแดง แล้วก็ติดตามการผจญภัยของเขาจนถึงจุดสุดท้าย ก็สำหรับวันนี้อยากจะพูดสั้นๆในเกมนี้ก็คือเป็นเกมที่ดีครับ เนื้อเรื่องอาจจะวิเคราะห์ยากไปหน่อยนิดนึง ถ้าไม่ไปไล่ศึกษาก็จะไม่รู้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เกม Inside ของเราใน part สุดท้ายก็ต้องจบลงไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าครับ